เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้ผมเองคุณนะ ตาก้อเนี่ยโอ้โห โดนสยับเลย ไปดึงเราอะโยน โยนสยับฮะ อืม เอาวีแล้วคนเดียวมันน่าเบื่อ เล่นคนในตีหนุกกว่าเยอะนะ ต้องหาเพื่อนอะคนที่เล่น อาร์ โอ วี อะ อืม โอ้ย โอเค ไปตัดฉากแล้ว อืม โอ้ย ปลาก็ดุซะเหลือเกิน ไอ้นี่เรื่องหมานะ ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก ฮ่า ระหว่างที่เล่นเกมผมก็พูดถึงประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยๆนั่นแหละ อืม เรื่องแรกนะ คือตั้งแต่ที่คุณไม่ได้อัด อาร์ วี นานเนี่ย คือไม่ใช่ทำอะไรหรอก คือเราไปฝึก การเล่นตัวเนี้ย ว่าแบบ เอ้ย ตอนเนี้ยมันจะต้องแบบเล่นยังไงนะ ซึ่งมันจะได้ทำให้เราเนี่ยดีขึ้น สุดท้ายคือแบบสายโจมตีมันก็ช้า สายแทงก็ช้าไม่พอตีไม่แรง คือคุณก็ไม่ต้องการแบบเลือดอึดอยู่แล้ว ก็เลยแบบเออเลือกสายธนูดีกว่า แต่ทีเนี้ยสายธนูมันก็มีข้อเสียไปอีกก็คือ ไอ้ช่วงต้นเกมอ่ะมันจะไม่แรงเลยเห็นไหม สองร้อยสามร้อย สี่ร้อย อืม อืม โอเค ไปแล้วถอย เออดูดันได้ แม่ม ถอยดิ ถอยดิเพื่อนจะไปบวกทำไม สู้ไม่ได้ไม่ต้องสู้สิเว้ย คือถ้าเกิดศัตรูตามมาเราก็แค่ถอย เออ คือมันจะต้องมีตัวเปิดก่อนนะ เพราะมันมัน เปิดตัวเป็นหมู่ไม่ได้อะ ถ้าเกิดไปเปิดทีมไฟจริงๆอะมันเปิดไปไม่ได้ แต่เกิดแบบล้วงอะเออนั่นล้วงได้
An enemy has been defeated.
แล้วนี่ก็รู้แล้วว่ากิกซี่มันอยู่ในป้อม ไม่ได้ไปช่วยฟอร์เรนมั้ง ไปช่วยเซนเทีย นี่มันก็ไปช่วยโยน อ่ะว่าละไปช่วยโยน เอ้ยไปโจมตีโยนดิเออ ว่าละเชียว มันจะไปช่วยโยนจริงด้วย ก็เลยล่ะครับมีด อือฮะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เรามาเอาไอ้นี่มาเอานกก็พอ แล้วก็แบบมาเวทป่าอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวก็ไม่ต้องทำอะไรละ เพราะว่าไอ้นี่โยนอะยังไงมันก็ฆ่าคิกซี่ได้ ได้คิกซี่ไปโดนโยนฆ่าแน่ นั่นไงโป้งโป้งไป โป้ง อ่าเรียบร้อย ฉับฉับฉับอ่าก็ยิงไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เวลาเพียไม่ต้องท้อจำไว้เป็นบทเรียน นะ เฮ้ยตัวไหนเล่นดีอ่ะเราก็เอาเป็นแบบอย่าง เราจะได้แข็งแกร่งขึ้นถ้าเราไม่อยากอ่อนแอ ถ้ายังไม่อยากอ่อนแอคนว่าก็แค่แข็งแกร่งขึ้น ก็แค่นั้นเอง มันจะไปยากอะไร แค่ถ้ามีความเพียรเนี่ย เห็นไหม ฝั่งนู้นก็ผ่านอะไรมาเยอะ อย่างเช่นในตัวเนี่ย เอ่อ ตัวอะไรนะ มีน่า มันดึงปุ๊บ มันอันตี้เลย ถ้ามันดึงสวยด้วยนะ เออ อ่า พอมันดึงสวยแล้วอันตี้อ่ะ ศัตรูแบบตามมาได้ เออ แล้วมันก็ตายซ้ำเลย เห็นไหม แล้วก็พอชื่นชม แล้วก็ยกย่องสรรเสริญ
Your tower has been destroyed.
อือฮึ อ่าฮะ ป้อมนู้นเหลือนี่พันสี่ ได้พันสี่โอเค ไหวครับ คอคอคอมังกรคอมังกร โอ้โห มังกรยังมีแอนิเมชันทำไมเนี่ย แอนิเมชันแบบตูจะลงมาแล้ว อู้โอเค ไป
Destroyed a tower. Enemy onslaught.
คือกูจะไปช่วยทำไมอะ ถ้ากูไปช่วยแล้วกูตาย พอเล่นในนี้มันโดนเนิร์ฟไปแล้ว นะ เล่นไม่เก่งก็ไม่ต้องเล่นนะ
Destroyed.
ไม่เก่งก็อย่าเล่นเลย ฟอร์เรนแม่งขี้เกียจแค่คุณอะ รู้เว้ยว่าเองรู้ตำแหน่งจบจบจะสู้ยังไงอะ
Your team has destroyed a tower.
ในป้อมไป
Bloodbath.
เออคือแบบถ้าเกิดป้อมแบบมันเหลือแบบพันห้าอะไรประมาณเนี้ยเออแบบเออได้ป้อมแล้วแหละ
Double kill.
ไม่เหมือนนาโคใส่โจมตีที่แม่งไงนี่กว่าแม่งจะได้ป้อมได้จะต้องเลือดเหลือป้อมประมาณแปดร้อยทีมาทีมาเออไม่ไม่ค่อยเข้าใจทีมมันกับว่าทีมเล่นอะไร
You have defeated an enemy. You have been defeated.
มาฝึกฝีมือเพื่อนเฮ้ยฟอร์เรนเองจะแย่งบับแดงเพื่อเออจะแย่งเพื่ออะไรเออมัวแม่งฟอร์เรนโยนเกมละยี่แม่งโยนเกมจัดเลยนี่แบบโยนเกมชิบหายอ่ะเออพูดจริงพูดจริง
An enemy has been defeated.
โยนเกมชิบหาย
Enemy ultimate.
ดึงหน่อยโอ้โหอันติไม่มีเลยมีหรือไม่ใช่วะโอ้โหมีแน่เรียกว่าใช้ไปแล้วแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเหมือนกับล้อเลี้ยวก็เลยมองไม่เห็น
Your tower has been destroyed.
อันนี้คงไม่เข้าใจแต่ว่าเซเนเทียเออเล่นเก่งนะมันน่าจะออกฟาร์มแทงใช่ไหมโอ้ฟาร์มตีรู้นี่ว่า
Enemy bloodbath.
เนี่ยมันได้ป้อมก็ได้คืออันติโดนศัตรูปุ๊บแล้วมันก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมไอ้ค่าระเบิดตัวเองอะ
Shut down. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
คือคุณเล่นนาคอสสายตีเรามาประมาณสิบเกมละนะ อุ้ยแลกอะไรเนี่ย แลกอะไรวะ เออแลกอะไร สงสัยสงสัยวีโวตัวนี้แบตน้อยแล้วมันจะแลก
Your team has destroyed a tower.
อ้าว
Has been defeated.
แค่นี้ก็ได้ละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ พยายามไม่โยนโซย แล้วก็นั่นแหละครับ เรียบร้อย ปุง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  ตุบเอ้ยสวย ปัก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 โอ้โห ยอโหดสุดละเกมนี้
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยอนโหดจริงนะ ซินิเทียว่าโหดเลยนะเออยอนโหดกว่า ในเกมเนี้ย
Destroyed a tower.
คือแบบซอยยับอะ เมื่อเมื่อเมื่อมาดูย้อนเล่นอะเออ
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Double kill.
สงสัยต้องมีแบบมีล้วงวางตัวแล้วแหละนะ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
โอ้ โอ้ โอ้
Shut down.
คลิปไม่มาแล้วครับดีเยี่ยมครับยอนตายแล้วก็ double kill
Enemy double kill.
ซีดีทีโชว์ double kill
Your team has destroyed a tower.
สองหนึ่งสามปัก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 คือโชว์ skill คว้าโอ้โหมันเอ้ย
Have been defeated.
ถ้าเกิดในคลิปมันจะน่าจะ lag กว่านี้อีกนะ แหลกแบบแหลกชิบหาย พูดจริง ตาตานี้เล่นกากไปหน่อยผมเนี่ยตานี้เล่นกากไปหน่อย เพราะฉะนั้นก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นนะ เพื่อที่จะได้สู้กับคนอื่นๆได้
An enemy has been defeated.
และก้าวสู่ระดับจังหวัด
An enemy has been defeated. Double kill.
<laughs> เป็นไงล่ะครับ ฟอร์เรนทำทรงบอกเขาอ่อน เพื่ออย่าพูดไม่ทันคาดคำอ่อนจุง <laughs> อย่างชอบเลยครับ ฟอร์เรน พูดจริง ผมก็ผมก็อ่อนครับ
Your team has destroyed a tower.
ฮะ
Ultimate.
อือ
An enemy has been defeated.
ปับอืออือในที่สุดก็ได้ขี่สักที
Onslaught. You have defeated an enemy.
น่าภูมิใจไหมเนี่ย เอ้ย ต้องไปฝึกนาคอสใหม่แล้วสินะ เพื่อจะได้สู้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นก็ไปละ บาย สวัสดีครับ